พระคาถามายามหาเสน่ห์ปู่เจ้าสมิงพราย พระคาถามายามหาเสน่ห์ปู่เจ้าสมิงพรายบทนี้เป็นของหลวงพ่อกวย ท่านให้สวดภาวนา พระคาถาบทนี้ ใช้สารพัดที่จะเสก ท่านให้เสกสามจบเกิดทางเมตตามหานิยม เสกของให้กินก็ดีเป็นเสน่ห์เมตตาดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมปู่เจ้าสมิงพราย เจ้าเสน่ห์นางธงคับลับด่วนนางคำ เหยียดปีนหน้าขึ้นเมืองบนเท้าจงทรงเมืองฟ้า เท้าจึงเมื่อภายหน้า จึงไปว่าโอมสวาหายะโอมจิตฐานใจกูหารต่อฟ้า ปากกูก้าดังเหล็กไฟ กูจักเบาปานด้งตัวผู้ให้กูลงจากเบา ปานด้งตัวเมียให้เหี่ยวให้แห้ง ให้กระเด้งบุญดังภูสาธุพอ คู่กูให้อกกะตี อกกะตีหนักหนาสวาหะ